สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องเวียดวีวันนี้เราก็จะมาลง อี พี สาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ เพราะเนื่องจากว่าผมเนี่ยนัดไว้แล้วว่าจะลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี่ก็ลง mod เพิ่มมาหนึ่ง mod นะแต่ แต่จริงๆ mod นี้ก็ไม่ค่อยส่งผลหรอกเพราะ mod นี้เนี่ยจะเจอแล้วคือ mod ของ mod คนป่าแล้วก็คือ mod แบบเอ่อโมชี mod นะ ก็คือ
โมซินม
mod ที่ว่ามันโมชี mod ที่ว่าจะมีไอ้พวกบอสแล้วก็จะมีมังแล้วก็จะมี
มอนโตมอนเตน
นาเลส จะมีพวกนากาแล้วก็จะมี monster ต่างๆนะแต่ที่รู้เราก็มาอยู่กับบ้านเดิม แต่แค่ว่าบ้านผมเนี่ยตัวฟีนิกซ์ถล่มครับ คือฟีนิกซ์บางตัวมันจะถล่มบ้านผมนะคือมันทำลายเป็นรูโบเลย แต่ผมเอาดินมาอุดไว้ นี่ก็ซากและการถล่มนะ
นี่
แต่ที่รู้คือผมก็ได้ตีชาว
เราจะมาดัก monster
แล้วผมก็ดัก monster ได้ตัวหนึ่งเลยนะ
แล้วก็ดักมาอีกตัวหนึ่ง มันชอบกินดอกไม้มากครับเอ็
ไอ้พวก monster เนี่ยผมก็จะต้องล่อมันมาตรงนี้ก่อนละ
พวกซอมบี้พวกนี้เนี่ย
กูก็ตก ที่รู้คือมันเลยมันเหลียไม่ชอบดอกไม้นะขนาดแบงบูยังติดไปแบงบู แล้วก็บอก
ไอ้เขียวไอ้เขียว
ไอ้เขียวนี่ต้องฟาร์มดีๆนะ สีเขียวเนี่ย ชื่อ monster เนี่ยคือดีก็มากันเพียบเลยแต่ชับบี้ตกสองตัวแล้ว นะ เจอผมต้องระวังนะส่วนน้องผมยังไม่เข้ามาเพราะตอนนี้เดี๋ยวน้องผมเนี่ยเขาเนี่ย ยัง ไม่มานี่นะส่วนเดี๋ยวคลิปที่แล้วเดี๋ยวคุณจำได้ไหมว่าผมเนี่ยขุดเพชร อี พี สองเนี่ยผมขุดเพชรแล้วที่ ผมก็เลยผมก็เลยทำชุดเพชรแล้วนะ แต่ว่าไม่แบ่งน้องผมนะแต่ที่น้องผม เขาไม่ต้องยังไม่ต้องการก่อนผมก็เลยเอาชุดไว้เผื่อน้องผมก็การ แชร์ดาชื่อผมเนี่ยก็ไป ตีตกดันมาผมก็ได้เจอดักชิวเอ็กชาร์ด้วยนะอันนี้
เป็นไฟ
เป็น power สองนะแล้วก็
เป็นไฟ
fire สองด้วยแต่ที่รู้คือ เดี๋ยวผมจะหิวข้าวนะแต่ผมขอดูก่อนว่า มีอะไรไหมก็มี potato อยู่แหละ เออใช่แต่ว่ายัง
ตาย ถ้าเกิดคุณตายคุณก็จะไม่มีหลอนหิว
ใช่ถ้าคุณตายคุณจะไม่มีหลอดหิว นะมีไม้ด้วย เออก็เอาไม้มาอยู่ในนี้ก่อนเหมือนน้องผมจะใช้ทำ charcoal แล้วผมยังไม่ต้องการ charcoal แต่ก็จริงแหละแต่ว่า
อามาดิชโค
ชื่อคนน้องผมได้จะต้องการทำท็อตมั้งถึงเอา charcoal มาเพื่อให้ monster เนี่ย เราเอาไปตกแต่งฟาร์ม monster นะแต่ว่าที่รู้ป่าไม่เพราะนกฟีนิกซ์เนี่ยมันทำลายบ้านผมแล้วมันจะเอ้ยนกฟีนิกซ์พ่นไฟ
มัน มันแย่ง
แล้วมันก็ทำลายฟาร์ม ผมด้วยนะ ดูแล้วผมก็โดนไฟแล้วก็น่าจะตายอะไรที่สุด
ตัวไฟคอก
แต่ว่าฝนเลยฝนมาตกพอดีนะทำให้ผมเนี่ยสามารถลอดผ่านพ้นจากคืนจากจากไฟไหม้ของนกฟีนิกซ์น่าจะเห็นได้เลยว่านกฟีนิกซ์ตัวนี้เนี่ยทำผมไว้แสบบ้านแล้วก็รับทำลายบ้านผมด้วยแต่แต่โชคดีที่ผมเนี่ยซ่อมทันไม่งั้นเนี่ยก็จะ
เพราะว่าบ้านเรามันทำจากดินแล้วก็หิน deepslate
เอาเข้าจริงเนี่ยมันทำจากหินหมดเลยแต่ว่าผมมาทำจากดินเพราะว่าเนื่องจากว่าหินเนี่ยก็มี เออก็หมดแล้วแล้วผมเนี่ยก็ได้มาปักท็อตนะเพื่อ สร้างแสงสว่าง monster จะได้มามาเกิดแถวนี้นะแต่ว่าผมก็จะปักท็อตตรงอะตาย
ตรงตรงซอมบี้
แต่แต่ที่ผมก็จะไปตักท็อต ต่อแต่จะไม่ตักเพราะในบ้านแล้วกันเพราะในบ้านผมเนี่ยก็สว่างอยู่แล้วนะ
สว่างแบบโคตรแบบโคตร
ก็กอกไฟกอกเดียวเดี๋ยวมันก็ชับแสงสว่างได้ขนาดนี้แล้วแหละเพราะฉะนั้น ผมก็
คบเพลิงอันเดียว
ฉะนั้นผมก็จะ ปักแต่ว่าที่ฟาร์มโดนแหละก็ อ๋อก็สว่างแล้วเพราะฉะนั้นก็มา ปักในถ้ำนะเพราะว่าผมเนี่ย ได้เจอเจอถ้ำด้วยนะ
ซึ่งมันใหญ่แบบใหญ่แบบใหญ่อะแบบใหญ่แบบ
ผมก็เลยจะมาปักแต่แถวแถวนี้ด้วยเพราะแถวแถวนี้เนี่ย monster มันจะมาเกิดกันผู้วิทยาศาสตร์ซอมบี้เกิดต่อหน้าต่อตาและเอนกฟีนิกซ์ที่
มันก็มาเผาบ้านด้วย
นกฟีนิกซ์เนี่ยมันก็มาเผาบ้านผมนะ ไว้ก่อนเลยนกผมก็เลย ทำลายนกแล้วนกมันมาจิกผม ก็เลยสู้กับนกฟีนิกซ์แล้วผมก็ตายใช่
ฟินิกบิลิบอน
ใช่ชื่อฟีฟีนิกซ์เนี่ยมันก็ก็เป็นสัตว์ที่อันตรายเลยนะตอนตอนช่วงแรกๆมันไม่ทำร้ายเราแต่พอช่วงหลังๆเนี่ยมัน
มันจะมันไม่ทำลาย monster ครับมันไม่ทำลาย monster เลยแล้วจะมาทำร้ายเราแทนน่ะ
ใช่ชื่อผมก็ได้
แล้ววีรกรรมมันนี่แบบโคตรสุด สุด สุดน่าน่าเชื่อถือว่ามันเนี่ยเป็นตัวร้ายครับ
ใช่ผมก็เลยจะตีมันตกตกหลุมไว้
เพราะ
แต่ว่าโกเลมเนี่ยมาตกหลุมแทน
เพราะมัน เราน่าจะเลี้ยงมันได้นะครับไอ้โกเลมตัวนี้แต่เพราะมัน
แต่ที่รู้ผมติดโฆษณานะ อี พี สามก็อาจจะนานพอกับ อี พี สองหรืออาจจะไม่นานเท่า อี พี สองก็ไม่รู้แหละ
ตกไปเลย
แล้วผมก็ได้ตีซอมบี้จนมันตกลงมาในนี้นะ
แล้วก็แล้วก็ก็กำลังเกซอมบี้อยู่
นะ ผมก็เลยตีโกเลมด้วยเพราะผมอยากฟาร์มหินนะ แต่อาจจะได้เลเวลด้วยแหละแต่ว่านกฟีนิกซ์มาติด
ซึ่งมันจะมาพันอีกแล้วมันจะมาพัง
และจากนั้นมันก็มาตีผมตาย
มันจะมาพังฟาร์มผมอีกแล้วอีกรอบหนึ่ง
ชื่อมันนั้นก็ได้มาพ่นไฟทำร้ายฟาร์มผมจนผมเละตุ้มเป๊ะแบบนี้เลย และอีกอย่างหนึ่งคือมันก็ปล่อยตัวอะไรไม่รู้มาลงใส่ผมครับ แล้วก็ผมก็ติดกับดักตัวเองด้วย คือนกฟีนิกซ์เดี๋ยวช่วงแรกๆมันเอามันก็
มันใจดีแค่หมู่บ้านครับมันไม่ใจดีบ้านเราอะ
ชื่อช่วงเออที่หมู่บ้านเนี่ยมันปกป้องแต่พอที่นี่เนี่ยมันว่า ปกป้องแต่แต่ว่ามันก็ฆ่าเราด้วยแหละ
มันปกป้อง monster ครับ
เออแต่ว่าที่มือมันฆ่า monster แล้วมันแล้วมันก็บินเผาป่าแต่เดี๋ยวนี้ซึ่ง บอกเลยนะว่าโคตรน่ารำคาญเลยแหละไอ้นกฟีนิกซ์พวกนี้เนี่ย แล้วผมก็ได้ตกกับดักมันด้วยที่ว่ามาทำลายบล็อกเอาไว้ตรงนี้นะ เอาไว้ก่อนเลยว่าอย่างโหดเลยนกฟีนิกซ์เนี่ย
ไม่ใช่มันโหดหรอกมันเหลี่ยม
ผมก็เลยต้องทำร้ายประตูบ้านเพื่อที่ว่าผมเนี่ยจะไป
มัน
ฟาร์มข้างในแทนแต่ว่า skeleton เนี่ยมันก็พยายามจะยิงนกฟีนิกซ์นะ ส่วนนกฟีนิกซ์มันก็เผา skeleton แต่ว่ามันก็เผาไม่ได้นะมันก็โดนยิงแบบนั้นแหละ
นั่นแหละของดี
แต่มันก็เผาแต่อยู่ดีๆมันก็ ไปจิก skeleton ทีเดียวตายแล้วมันก็เผาธนูกระสุนธนูที่ผมจะไปเก็บแล้วมันก็เผาทิ้งเลย แต่ว่าที่รู้คือมันก็ช่วยเผา monster อยู่นะไม่ใช่ว่ามันจะทำร้ายเราอย่างเดียวแต่ ผมดูผม
มันทำลายแต่บ้านเราอะมันแล้วมันก็จะมีไปบ้านอีกแหละ
นะครับซึ่งมันมี monster ที่ ค่อนข้างโหดนะ mod นี้เนี่ยต้อง บอกไว้ก่อนเลยว่าค่อนข้างโหดเลย โหดแบบโคตรโคตรโหดเลยผมก็เลย
เหลี่ยม
ผมก็เลยต้องมา จะต้องมาจะโจมตีแบบนี้เลย ตีจนเกาะแตกอ่ะ ก็เลยตาย โอ้ที่ที่ผมเกิดมาเนี่ยมันดักจุดเกิดผมนะ อืมซึ่ง ก็โดนดักจุดเกิดแบบนี้เลย
คน เพราะผมก็แบบมันเข้ายากอยู่
ตีแต่ว่าตัวมันหุ่นตัวใหญ่มั้งหรือมันก็เลยหัวติด
ตัวมันใหญ่ ให้เหยียบครบเฟืองอ่ะมัน
อ๋อติดดินมันติดดิน
มันสูงสองบล็อก ไม่
ดินที่นกฟีนิกซ์มันทำเอาไว้นะ เพราะว่าดินนั้นอ่ะผมซ่อมบ้าน เอ้ยเอ้ยมัน เออขุดดินทิ้งแล้ว ตาย ก็ได้ฆ่าเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาเอาดินออก ซึ่งบ้านผมเนี่ยก็
เอ้ยอย่าลืมนะมันมีอีกตัวหนึ่ง
ใช่ ส่วนนกฟีนิกซ์ก็อยู่ตรงนั้นผมก็เลยปิดบ้านไปเลยแหละ
น่าย่ำยีมากทุกคน มันเนี่ย เอาจริงเลยว่ามันมีถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะซึ่งมันอยู่ใกล้บ้านเรามากมีเพชรด้วย
ใช่นะน้องผมเขาก็บอกมาแต่ไม่รู้มันมีเพชรจริงไหม
แต่แต่ว่าต้องแต่ว่าเราต้องต้องนำทางมั้ง
ใช่ชื่อผมเนี่ยก็ได้เอาอาวุธไปเพราะผมเนี่ยจะไปลงถ้ำนั้นแล้วผมก็จะเอาตัว pickaxe เหล็กไป
เตรียมเตรียมไปเอาเวเวลไปเยอะๆเลย
ใช่เพราะนี่กับถ้ำนั้นน้องผมบอกว่ามันมีเพชรนะซึ่งก็คือถ้ำใกล้บ้านเราแต่เราต้องฝ่าตัวนี้ก่อนแต่ตัวนี้ก็ถูกตายด้วยแมงป่อง
แล้วก็เจอไอ้ ไอไอไอเรียนหนังสือด้วย
ใช่แต่ที่รู้คือแมงป่องเนี่ยมันน่าจะโดนปรับ damage หรืออะไรมั้งมัน one shot ผมเลยอะ ที่รู้ก็คือแมงป่องเนี่ยค่อนข้างอันตรายมากเลยนะแต่ไอ้นกฟีนิกซ์อันตรายกว่า ใช่แล้วก็เจอหนังหนังสือลุมแล้วก็เอแมงป่องที่ผมก็ไม่อยากให้มันตีหรอก แต่ว่ามันก็มาตีผมแหละ แล้วก็ผมก็ drop มรกตด้วยก็ไม่รู้นะว่ามรกตมาจากไหน
เราไม่โดนศัตรูฆ่าพี่มีมาช่วยเลย
ผมเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยใครได้นะตอนนี้ผมก็เลยสู้กับ monster ก่อน แล้วก็โดนโดนกระทืบอยู่ในในถ้ำนี้เนี่ยแต่ที่น้องผมมาขอความช่วยเหลืออะไรไม่รู้แหละแต่ที่
แต่ว่าโชคดีนะว่าไอ้ skeleton นั่นมันมันโดนจุดไฟเผาตายไปก่อนนะ
นะครับ ที่ผมก็ ติดแบบนี้เลยแหละ
โคตรแหละ
ผมเนี่ยก็ได้ ไปต่อแล้วผมก็คิดว่า
เดี๋ยวไปสำรวจด้วยกันเนี่ย
แล้วก็ผมเนี่ยก็ได้หนังสือ enchant มาจากไอ้พวกนี่แหละแต่ดูมันทำลายบล็อก คุณก็อาจจะเชื่อแล้วแหละว่านกฟีนิกซ์มันทำลายบล็อกแบบนี้เลย เพราะฉะนั้น
คุณเลยแหละเว้ย
เพราะฉะนั้นผมก็เนี่ยก็เลยลงเหมืองเลยน้องผมก็เขาก็ไม่ค่อยชอบลงเหมืองนะ ผมก็เลยต้องลงเหมืองเอง เอาง่ายๆคือน้องผมเนี่ยเป็นโรคกลัวเหมืองนะ ซึ่งไม่รู้ว่าลงไปตรงไหน
จะไปตรงที่มันมีลาวานั่นแหละพี่
นะน้องผมเนี่ยเขาบอกอ่าไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมแต่ที่รู้คือ เราต้องไปสำรวจก่อนนะถ้าเราจะรู้ว่ามันจริงหรือปลอมเนี่ยต้องสำรวจจริง
กูมีหนังสือ enchant เลยไม่รู้เดี๋ยว potion สามเนี่ย
ซึ่งผมก็ไม่รู้แหละเออแต่ที่รู้เออเจอหนังสือชาร์ตเนี่ยผมก็เจอเพิ่มมาแล้วเหลือแค่หาเหล็ก แต่ที่รู้คือในนี้มีคนป่าด้วยนะ
อย่าลืม craft anvil ด้วยจะได้เอาไปตีบวก
ผมก็เลยฆ่า cave dweller นะก็คือคนถ้ำเลยแล้วก็
ลูกเจอไอ้ไอ้ไอ้หมอไอ้
ผมก็เจอเหล็กด้วย ได้เหล็กด้วย ก็คือมีซอมบี้อยู่แต่ผมก็ไม่สนใจหรอกผมก็เลยขุดเหล็กไป ขุดเหล็กไปให้ได้มากที่สุดแล้วกัน แต่ว่าใต้เหล็กเนี่ยมันมี ตัว monster แล้วน้อง
เสียงนั่นแหละ
น้องผมก็ได้เจอเสียงแปลกๆชื่อมันก็คือเสียงของเหมืองนี้ชื่อเหมืองนี้เนี่ยมันมีเสียงหลอนๆละ ด้วยผมก็ได้ตัวตีตกลงมาในชั้น deepslate แล้วผมก็เจอทอง
ฉัน deepslate นั่นแหละพี่ พี่ก็ต้อง นั่นแหละเดี๋ยวไปตามไปเลย ขอตามไป
แล้วก็ได้ขุดเหล็กต่อ นะซึ่งผมเนี่ยก็ลงฟาร์มมาสิบหกเลเวลสิบเจ็ดแล้วเพราะว่าผมเนี่ยเดี๋ยวฟาร์มมีฐานฟาร์มเลเวลก็คือตี monster ตกแล้ว และตอนนี้ผมก็กำลังจะโดน monster ฆ่าตายในที่สุด
โอ้ยตายง่ายขนาดนี้
ใช่เพราะว่า mod นี้เดี๋ยวโหดมากเลยนะโดยเฉพาะไอ้นกฟีนิกซ์ที่มันจะเข้าบ้านผมเนี่ย
โอ้ยแล้วก็ กูเจอกู
ชื่อ นกฟีนิกซ์
เจอเหล็กด้วยเจอเหล็กที่เป็นเจอเหล็กเจอเหล็ก
ใช่แต่ที่อูครบต้องเอาตัวรอดจากนกฟีนิกซ์ด้วยการ นอนเลย นอนเลย โหดมากอ๋อนอนเลย
แล้ววัวจะขึ้นไปยังไงเนี่ยวัว
ชื่อผมก็มีวิธีในการเอาตัวรอดนั่นก็คือการนอนนะ นอนหลับฝันดี แหละ เออแล้วก็บอก
มีดินสองบล็อกกูจะไปทำอะไรเนี่ย
ใช่ แต่บ้านดีในกล่องได้นะแต่ในแต่ในบ้านมีนกฟีนิกซ์ทำลายประตูเข้ามา
คือจะขึ้นเป็นยังไง
ผม ซึ่งหลังจากนั้นคลิปนี้เนี่ย อัดใหม่ตั้งแต่ต้นเลยไปอ๋อไม่หรอกแต่ที่รู้คือ คลิปนี้ก็อาจจะจบไวหน่อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า อืมก็อาจจะมีเหตุผิดพลาดประการใดนะ <coughs> ไม่เจอกันบ่อยนะครับบ๊ายบาย
แต่ว่าที่เหลือเราควรเริ่มต้นใหม่
นะครับคลิปผมเนี่ย